ครับตอนนี้เรามาดูวิธีการปรับตั้งหน้าจอนะครับ สำหรับตัวมาตรวัด ให้เราเริ่มต้นจากการเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ปล่อยให้ หน้าจอแสดงผลนะครับทำงานให้สมบูรณ์ก่อนแล้วนะครับทีนี้มาดูในการปรับตั้งนะครับปุ่มที่ใช้ปรับตั้งนะครับมีอยู่ด้วยกัน2ด้าน ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นปุ่มที่เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ปุ่มเลื่อนนั่นเองแล้วก็ทางด้านขวามือนะครับจะมีปุ่มย้อนกลับแล้วก็ปุ่มเซตนะครับ วิธีใช้งานนะครับ มาดูตัวปุ่มย้อนกลับก่อนนะครับปุ่มนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับ ฟังก์ชันของ การ จับ เส้นทางเนี่ยนะครับ จะเป็น ODO นะครับกด1ครั้ง ก็จะเป็นทิปนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้ที่ปุ่มนี้นะครับ สำหรับการเซตตัวทิปนะครับ ถ้าเราอยากจะเซตให้เป็นศูนย์นะครับให้เรากดปุ่ม นะครับปุ่มย้อนกลับเนี่ยนะครับค้างไว้นะครับ อันนี้การเซตทิปให้มาเป็นศูนย์ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเซตตรงนี้เรียบร้อยนะครับถัดมานะฮะเรามาดูในส่วนของตรงนี้นะครับจะมีข้อความบอกว่าเป็น setting และตัว map นะครับตรงนี้ให้เรากดปุ่มทางด้าน ซ้ายมือเรานะครับให้สังเกตดูตรงข้อความเราจะมาเข้าสู่โหมด setting กันก่อนนะครับและหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดปุ่ม เซตตรงนี้นะครับ กดไป1ครั้งครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏนะครับไอคอนต่างๆที่จะให้เราทำการเซตนะครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับตัว TC นะครับนั่นหมายถึงการเปิดและปิดตัว Traction Control นั่นเองนะครับ ตำแหน่งตอนนี้ เป็นเปิดและปิดนะครับให้เราทำการกดปุ่ม Setting นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟสว่างขึ้นมา เราต้องการจะเปิดหรือปิดนะครับ ให้เรากดที่ตัว ปุ่มเลื่อนนะครับ ตรงนี้ เลื่อนมาเป็นการปิดนะครับอันนี้ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้ ตัว traction control นะครับให้เราเลื่อนมาที่ตัวปิดแล้วเราก็กดปุ่ม เซตนะครับเพื่อยืนยันนะครับตรงนี้ก็จะดับไปสังเกตจะมีจุดตรงนี้ด้วยนะครับให้รู้ว่าอยู่ในตำแหน่งปิดนะครับสำหรับการใช้ตัวตำแหน่งของตัว traction control ในจังหวะปิดเนี่ยนะครับเราสามารถปิดได้ที่ตรงหน้าจอแต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดสวิตช์กุญแจนะครับและเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งระบบก็จะเปลี่ยนมาเป็นเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวถัดไปฮะ เลื่อนมานะครับตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวบลูทูธนะครับเราก็เข้ามาดูได้ว่าตัวบลูทูธเปิดหรือปิดนะครับ เรากดเซตเข้าไปครับ เราสามารถบังคับได้นะครับจะเปิดและปิดตัวบลูทูธนะครับตอนนี้เปิดอยู่ผมต้องการที่จะปิดบลูทูธ ก็กดเข้าไปนะครับปิดนะครับแล้วก็ยืนยันนะครับถือว่าเป็นการปิดนะครับ เลื่อนไปอีกนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวบอกเวอร์ชั่นของตัวรถนั่นเองนะครับอันนี้เราไม่สามารถไปทำการปรับตั้งได้นะครับ ตัวถัดมาฮะ ตำแหน่ง A Auto ตรงนี้ ตำแหน่ง A นะครับเป็นการเลือกภาษาที่จะใช้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ภาษานั่นก็คือภาษาจีนอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับ ถ้าอยากจะใช้เป็นภาษา อื่นนะครับให้เราทำการกดเซตนะครับกดเซตปุ๊บนะครับ ต้องการเป็นใช้ภาษาอังกฤษเราก็เลื่อนไปนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับภาษาที่เราต้องการนะครับต้องการใช้ภาษาไทยหลังจากนั้นเราก็กดนะครับตัวปุ่มเซตนะครับปุ๊บนะครับเรียบร้อยนะครับถัดมาฮะ เลื่อนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าโหมดการปรับตั้งนะครับโหมดวัดความเร็วนะครับจะใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือไมล์ต่อชั่วโมงก็ได้นะครับ เราจะเลือกทำการกดปุ่มเซตเหมือนเดิมครับ นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับจะใช้เป็นไมล์ต่อชั่วโมงหรือว่าเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมถนัดใช้กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมก็กดไปที่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วก็ยืนยันด้วยการกดปุ่มเซตครับ เรียบร้อยนะครับ ถัดไปฮะ ตรงนี้เป็นการปรับตั้งวันที่เวลานะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มเซตเหมือนเดิมครับ สังเกตตอนนี้เวลา ในโหมดของตัวปีนะครับตอนนี้ 2025 ถูกต้องอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะปรับเลื่อนไปปีอื่นเราก็กดลงเนี่ยนะครับจะเป็นการลดนะครับ กดด้านบนก็จะเป็นการเพิ่มปีนะครับตรงนี้ 2025 ผมเลื่อนกลับมาครับ ได้ปีแล้วถัดมาเป็นเดือนนะฮะ กดปุ่มเซตอีกครั้งหนึ่งครับเป็นเดือนนะครับเลื่อนได้เลยฮะ นะครับ ปีนี้เดือนนี้เดือน12เนาะ12อ่ะกดเดือน12ครับ ได้แล้ว กดเซตอีกครั้งหนึ่งครับเลือกวันที่ครับวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ วันที่2นะครับตอนนี้ผมเลื่อนมาเป็นวันที่2หรือ3อ๋อวันที่3ครับ3ครับได้แล้วนะครับสำหรับวันที่3นะครับ ได้แล้วก็กดเซตนะครับถัดมาดูเวลานะครับตอนนี้เวลา บ่าย2โมงนะครับผมก็เลื่อนตรงนี้ไปนะครับ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกานะครับได้ เวลาในโหมดชั่วโมงแล้วนะครับถัดมาก็เซตนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ จัดไปครับ35ได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็กดปุ่มเซตเพื่อยืนยันนะครับอันนี้ก็ปรับตั้งเวลาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการเลือกประเภทของหน้าจอนะครับกดปุ่มเซตครับ มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน3ฟังก์ชันนะครับ หน้าจอนะครับก็จะมีหน้าจอสีอ่อนหน้าจอสีอ่อนคือยังไงนะครับ เลือกมาที่หน้าจอสีอ่อนก่อนนะครับกด เซตนะครับ หน้าจอจะออกมาเป็นสีขาวในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าชอบตัวนี้เราก็กดยืนยันเข้าไปครับนะครับ ถ้าไม่ชอบนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับ หน้าจอสีเข้มนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเซตครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าจอสีเข้มมีลักษณะหน้าจอแบบนี้นะครับถ้าเรา ต้องการเราก็กดปุ่มเซตเข้าไปนะครับ ครับส่วนที่ขึ้นมาเป็นอัตโนมัติแบบนี้นะครับหน้าจอก็จะปรับตามความเข้มของแสงที่เราขับรถผ่านไปนะครับ ได้แล้วนะครับ ลองเลื่อนถัดไปนะฮะตรงนี้ก็ครบแล้วกลับมาอยู่ที่ตัว traction control เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ครบแล้วสำหรับการปรับตั้งหน้าจอในส่วนของการ setting นะครับหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดย้อนกลับครับ หน้าจอก็เข้ามาสู่โหมดปกติเหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเข้าสู่ฟังก์ชันของ Map นะครับให้เรากดปุ่ม เลื่อนนะครับเลื่อนมาที่ตัว Map นะครับเสร็จแล้วเราก็ กดปุ่ม Set ครับ ตรงนี้ก็จะมี QR code แสดงเข้ามานะครับแนะนำให้ก่อนที่เราจะทำการเชื่อมต่อกับ โหมดของ Map นะครับให้เราไป โหลดแอปนะครับโหลดแอป Carbit Live นะครับ เข้ามาใช้ในตัวโทรศัพท์เราเสียก่อนนะครับ เมื่อเรามีแอป Carbit Live แล้วนะครับ นะฮะ ซึ่งเป็นแอปนี้นะครับแอป Carbit Live แล้วก็ การ ใช้งานตัวแอปนะครับเสร็จแล้วนะครับมาที่ตัวสแกนนะครับ แล้วก็สแกนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ในตรงนี้ก็จะบอกให้เราเปิดบลูทูธนะครับแล้วก็เปิดไปนะครับอนุญาตนะครับ รอนิดนึงนะครับ เข้าไปครับ บอกให้เปิด Wi-Fi นะครับเราก็เปิด Wi-Fi ด้วยนะครับ ร้อยนะครับ รอแป๊บนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี แผนที่โผล่เข้ามาให้เราเห็นนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีแผนที่ ขึ้นมาแล้วก็ ตรงนี้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ก็ขับไปแล้วก็จะเห็น ตัวแผนที่ตรงนี้นะครับ ถัดมาฮะ ใช้อะไรได้อีกนะครับ ตัว Custom Wallpaper นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะนำภาพที่เราต้องการนะครับ เอาขึ้นมาที่หน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปครับ ผมเลือกตัวแมวเหมียวน่ารักน่ารักมานะครับ เราสามารถเอาภาพนี้ขึ้นหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น wallpaper ที่หน้าจอของเราแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ย้อนกลับครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของตัวเพลงนะครับ เพลงตัวนี้นะครับ การที่เราจะนำเพลงมาใช้เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเชื่อมต่อกับบลูทูธ โทรศัพท์ซะก่อนนะครับ เพลงที่มาใช้ก็คือเพลงที่เราโหลดมาไว้อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละนะครับ แล้วก็มาฟังได้นะครับ ถัดมาฮะ การ mirror หน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเริ่มเข้าไปนะครับ mirror หน้าจอ ตรงนี้ก็จะคือหน้าจอของตัวรถนะครับ ก็คือหน้าจอที่แสดงอยู่ในตัวโทรศัพท์เรานั่นเองนะครับ เราเปิดขึ้นมาก็เป็นหน้าจอต่างๆนะครับ ได้เหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเปิดดูอย่างอื่นได้หมดเหมือนกันนะครับ ดู YouTube ดูอะไรพวกนี้ได้หมดเหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ยังไม่หมดนะครับ ถัดมาก็อยู่ที่ตัวโทรศัพท์นะครับสำหรับในตัวฟังก์ชันโทรศัพท์นะครับ เราไม่สามารถที่จะกดรับ โทรศัพท์จากตัวเครื่องได้นะครับ เราต้องกดที่ตัวโทรศัพท์นั่นเอง แต่ว่าที่หน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงเบอร์สำหรับผู้ที่โทรเข้ามานะครับ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ มาดูในการส่วนของตัวเพิ่มนะครับ เข้าไป ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ แอปที่เราจะใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ย้อนกลับมาในส่วนของตัวการนำทางครับ เราเข้าไปที่ตัวการนำทางนะครับ เรากดยกเลิกเลยก็ได้นะครับ หน้าจอก็กลับมาเป็นในส่วนของตัวนี้สำหรับการที่เราจะไปค้นหา พื้นที่ต่างๆนะครับ โทษทีนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อาจจะต้องมีการ จ่ายเงินนะครับสำหรับการนำทางสำหรับการใช้ Navigator นะครับสำหรับการนำทางนะครับ ซึ่งอาจจะต้องทำให้เราต้องเสียตังค์นะครับ เรามาใช้วิธีการ mirror หน้าจอแทนก็ได้นะครับ แล้วก็ มาตัวนี้เรา mirror ไว้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใช้ใน Google Map นะครับ ตรงนี้ก็สามารถนำทางเราได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการใช้งานตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าหากว่าเราจะออกจาก การทำงานในส่วนของ ชุดนี้นะครับ ก็ให้เราปิดกุญแจนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะออกจากที่ตัวโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ยากครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ